สวัสดีคะ
สวัสดีครับมาพบ่กันเช่นเคยนะครับกับครัวครูป้อชื่อดีอาหารอร่อยจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพวันนี้นะครับคอร์สออนไลน์เมนูขนมปังปังครับวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญนะครับจากแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกไม่ใช่
คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับเป็นพี่คนสวยนะครับตอนนี้ก็อยากหาอาชีพอยากหางานอดิเรกให้ลูกสาวตัวเล็กๆทำด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่พี่กำลังมองหากิจกรรมที่จะทำกับลูกนะคะเพื่อเสริมพัฒนาการให้ลูกมีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ดีด้วยนะคะก็คือการนวดแป้งใช่ไหมคะครูป้อ
อ่า ใช่ครับตัวนี้ดีมากเลยเราจะต้องใช้มือเราใช้ทั้งสองแขนเลยนะครับเราต้องอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะต้องล้างมือก่อนไหมคะ
ต้องฝึกก่อนครับฝึกก่อนครับฝึกอย่างนี้ต้องคืออย่างนี้นะครับท่าเขาจะอย่างนี้ในส่วนผสมวันนี้เนี่ยเป็นขนมปังไส้ที่คุณครูได้รับโจทย์มาให้คุณครูสอนครูปุ๊กเนี่ยคุณครูรู้ยังว่ามีไส้อะไรบ้างทำไส้อะไรบ้างวันนี้
โอเค อ๋อ ต้องคืออย่างนี้ก่อน อืม อืม อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งใช่ไหม่คะ
ใช ครับเป็นไส้มันฝรั่งนะครับลักษณะของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนแบบว่าเป็นซอสครีม
อืม อ๋อ
นะครับเป็นสไตล์ฝรั่งแล้วก็จะมีความแบบว่าละมุนหน่อยใส่แฮมนะครับแฮมก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับครูปุ๊กนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
อือฮึ อืม อื ม ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับส่วนผสมของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของมันฝรั่งครับมันฝรั่งตัวนี้นะครับเราก็จะต้องปอกเปลือกก่อนนะคุณครูแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะตัวนี้หั่นไม่ยาก
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะครูป้อ
มันมีประโยชน์ตรงที่ทำให้อิ่มนะครับ <laughs> เนื่องจากเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับมาอยู่ในกลุ่มของผักนะครับเขาก็จะมีตระกูลของแป้งนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเพิ่มปริมาณราคาเนี่ยอยู่ที่ 35 บาทนะครับ 1กิโลนะครับ35
อ๋อทำให้อิ่มค่ะ <laughs> อ๋อคาร์โบไฮเดรตอืม อืม อืม ค่ะ
บาทก็มีปริมาณที่แบบว่าเรามันก็จะเป็นลักษณะที่อาหารฝรั่งเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกับมันฝรั่งเป็นอย่างดีครับต่อไปเป็นแฮมนะครับแฮมหั่นสี่เหลี่ยมเต๋าซึ่งแฮมของเราเนี่ยเราจะมีเป็นแบบว่าแฮมหั่นมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือเศษแฮมอะไรเงี้ยต่อไปที่ทำให้เหนียวคุณครูคิดว่าจะเป็นอะไร
อืม อืมค่ะ อันนี้แฮมอืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ แป้งมันไหมคะ
แป้งกวนไส้ครับในหลักการของการทำ
แป้งกวนไส้อ๋อไม่ใช่แป้งมัน
ราดหน้าแป้งมันแป้งเท้ายายม่อมใส่ราดหน้าได้ใส่กระเพาะปลาได้
อ๋อ แป้งมัน อ๋อ ไม่ได้ใช้แป้งเดียวกับราดหน้า
ใช่ ไม่ใช่ครับแต่จะเป็นกวนไส้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่คือมีความเหนียวนะครับเราสามารถทำ
อ๋อค่ะเป็นความรู้ใหม่เลย อ๋อต้องทำให้ไส้มีความเหนียวนะคะ
ถ้าเรากวนผลไม้หรืออะไรอยากทำให้เหนียวก็ต้องใช้แป้งกวนไส้เท่านั้น
อืมอืมอืม อืม อ๋อแป้งกวนไส้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ต่อไปนะครับก็ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรสก็อย่างว่านะครับถ้าเราใช้เป็นฝรั่งก็ใช้อโรมาแต่ถ้าของคนไทยเราก็จะใช้เป็นผงปรุงรสครึ่งรสดีหรือที่เราคุ้นเคยกันนะครับตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหมูกลิ่นเนื้อสัตว์
อันนี้อะไรคะ ผงปรุงรสค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ต่อไปของที่ทำให้แต่งรสชาติก็คือเกลือ
เกลือนะคะ
นะครับเพิ่มอีกนะครับ2อย่างนี้ความกลมกล่อมความเค็มนะครับการผัดที่จะทำให้มันหอมถึงฝรั่งเลยนะครับก็ต้องมีเนย
อืมค่ะ อือฮึ เนยนะคะ
นะครับ เราจะมีเนยอยู่2อย่างนะครับ3อย่างด้วยซ้ำจริงๆแล้วแต่อย่างที่3เนี่ยเป็นเนยขาวเราจะไม่ค่อยได้มาใช้ในเบเกอรี่นะครับ
ค่ะ อือฮึ อื ม
จะใช้เป็นเนยสดก็ได้ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่150
ค่ะ
บาทจากนม
เอาเพื่อสุขภาพนี่มันต้อง
เพื่อสุขภาพไขมันจากนมเพราะว่าลูกน้อยเนี่ยจะต้องกิน่
อืมใชๆ
มีความหอมอร่อย
ใช่ค่ะ
ด้วยนะครับไขมันจากนมเนี่ย150 บาทถ้าเรามีงบประมาณเราทานเองเราควรใช้เนยสดดีกว่าครับ
ก็ต้อง 150 บาทค่ะ อืมค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับเดี๋ยวคุณครูทานปุ๊บเนี่ยมันจะมีความหวานขึ้นมาก็ได้จากตรงนี้เลยครับหอมใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับการปอกหอมใหญ่คุณครูอาจจะไม่รู้การปอกให้แบบว่าไม่น้ำตาไหลเซ็ตเลยเห็นไหมใช้หอมใหญ่นะครับแช่น้ำแล้วก็ปอกต่อไปน้ำเปล่านะครับการใส่ราดหน้าเนี่ยเขามีน้ำที่ผสมเป็นแป้งใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ลงไป
โอ้ ใช่ ค่ะ น้ำเปล่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเช่นเดียวกันครับกับฝรั่งที่ทำนะครับเขาก็จะผสมน้ำกับแป้งกวนไส้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับจะมีความมัน
อืม อื ม กับแป้งกวนค่ะ คือ
เป็นนมครับนม
อะไรอะอ๋อนมเหรอคะ <chuckles> อ๋อนมสด
นมครับท่านผู้ชม เราใช้นมสดนะเราใช้นมสดนะเราก็จะประมาณเหมือนแบบว่าเป็นส่วนผสมของฝรั่งอยู่แล้วนะครับทานนมทานเนยเยอะๆก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะอา นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้โอเคค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้เช่น ได้หมดเลยนะครับตัวนี้เป็นพาสเจอไรส์ถ้า sterilize ก็จะเป็นนมข้นจืดผสมน้ำไปส่วนืหนึ่งก็จะกลายเป็นนมสดนะครับ
ค่ะ พาสเจอไรซ์อืม อ ม อือฮึ ค่ะโอ้โฮได้ความรู้เลยค่ะ
ค่ะเข้าใจอยู่ใช่ไหม ให้ความรู้หลายอย่างเลย
ค่ะ โอเคเลย
นะครับเรียบร้อยนะครับส่วนผสมมีเท่านี้
ค่ะโอ้
นะครับสำหรับส่วนผสมสามารถดัดแปลงนะครับดัดแปลง้ได้นะครับตามที่เรามีเรามาเริ่มวิธีทำดีกว่าว่าทำอย่างไรกันเนาะ
ดัดแปลงได อืม ค่ะดีค่ะดีค่ะ
ครับ เรามาดูวิธีการทำขนมปังไส้มันฝรั่งซึ่งวันนี้เราทำอะไรครับ
อืม ขนมปัง
ทำไส้
ทำไส้ <laughs>
<laughs> เราทำขนมปังเดี๋ยวเราจะมาห่อขนมปังเราได้ทำขนมปังด้วยถ้าเราจะทำขนมปังเราจะต้องทำยังไงครับคุณครู
ตื่นเต้นไง <chuckles>
กดที่ตัวไอด้านบนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราทำคลิปขนมปังไว้แล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เปิดเตาก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ เปิดเตานะคะ <laughs>
คุณครูอย่างงงตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้เลยคุณครูขอช้อนหน่อย
อา ค่ะ ไม่ต้องตวงนะคะ
ตัวนี้ตวงไว้แล้วนะครับเรียบร้อย2ช้อนโต๊ะนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาละลายนะครับพอสุกแล้วเราจะตามด้วยหอมใหญ่เลยก็ได้ตัวนี้หอมใหญ่ที่เราหั่นแล้วเรียบร้อยครับประมาณ1ถ้วยนะครับใส่ลงไปได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะละลาย
อ๋อตวงมาแล้วค่ะ ยังไงคะคน อ๋อละลายเอง อืมผัดใช่ไหมคะอืม หนึ่งหัวเหรอคะ อืม ต้องละลายก่อนไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวก็จะละลายไปพร้อมๆกับหอมใหญ่ได้เลยครับ
โอเค
ถ้าเราผัดเนยจนมีความไหม้นะครับมีเทคนิคก็คือถ้ายิ่งเป็นเนยที่เป็นนมนะครับเขาจะดำเลย
อื
นะครับตัวนี้เราก็เลยใส่เครื่องไปเลยเพื่อที่จะไม่อยากให้เขาไหม้นะครับตัวนี้เป็นไขมันจากพืชนะครับมันก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยไม่ไหม้ถึงกับเป็นนมนะครับถ้าเป็นเนยสดเนี่ยเราต้องรีบปรุง
ม ไม่ไหม้ อือฮึ
นะครับ ความหอมเขาจะยังอยู่เห็นไหมหอมไหมครับ
หอมมากเลยค่ะ
หอมจนท้องร้อง
พี่หอมมากเลยพี่น่ะหอมมากเลย
<laughs> ใช่ ตัวนี้ถ้าสุกนะครับคุณครูสามารถดูได้จากความใสของหอมใหญ่
อื
นะครับ
ม
เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่ลงไปนะครับ
อันนี้ต้องคนตลอดไหมคะหรือว่า
ตัวนี้นะครับมีความหอมหรือยังเดี๋ยวให้เขาสุกสักเล็กน้อย ตัวนี้เป็นแฮมนะครับท่านผู้ชมเป็นแฮมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับมาเป็นปึ้งๆเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม
ค่าเกรดดีหน่อยนะก็อยู่ที่230นะครับหรือจะครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ครึ่งกิโลนะมีความหอมแล้วนะครับคุณครูจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับตัวแฮมเนี่ยคุณครูว่าสุกหรือยัง
อืม ได้ละ สุกแล้วนะ
แต่จริงๆยังไม่สุก 100% ใช่ครับเราจะต้องมาผ่านความร้อนมาปรุงนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับการทำขนมปังนะครับด้วยแฮมแผ่นๆนะครับ
ยังไม่สุก 100% ต้องมาปรุง ค่ะ
ตัวนี้มีความหอมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันฝรั่งนะครับเราก็อยากให้มันฝรั่งเนี่ยคุณครูได้มาปุ๊บปลอกทำความสะอาดเรียบร้อยต้มนะครับสุกแล้วสุก 100% เช่นเดียวกันถ้าเราใส่มันฝรั่งลงไปนะครับมันมีปริมาณมากจะทำให้เขาเนี่ยเขาจะเละด้วยนะครับเราก็จึงจะใส่นมลงไปก่อนครับท่านผู้ชมเป็นเทคนิคนะครับเคย
อือฮึ อืม เละ เละเนาะ อืม
ตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคจากที่ไหนจากที่ครูคิดเมื่อกี้
<laughs> เทคนิค
<laughs> ว่ามันควรจะใส่นมลงไปก่อนนะครับใช่
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ก็อย่าไปคนมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใช่ครับพอเขาเดือดเสร็จปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อน
อ๋อทิ้งไว้ใช่ไหมคะ อืมโอเคค่ะ
นะครับ ตัวมันฝรั่งเนี่ยนะครับ1 กิโลเลยเดือน
จะถามว่าไส้เราเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยทำได้ประมาณกี่ชิ้นคะ
อ๋ออันนี้เราต้องขึ้นอยู่กับการห่อแต่การห่อแต่ละชิ้นืนะครับจะอยู่ที่10
อ ม
กรัมตัวห่อไส้เนี่ยอยู่ที่20
อือฮึ
กรัมขอโทษที20 กรัมแต่ไซส์ที่เราจะห่อในขนมปังไซส์ใหญ่ปัง9
20 กรัม อือฮึ
บาทเป็นต้นทุนเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ30
ค่ะ ค่ะ
กรัมถึง40 กรัมซึ่งมีปริมาณที่แบบว่าไส้แน่น
ค่ะ อืมอันนี้คนไหมคะ
นะครับ ตัวนี้ได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะปรุงเลยนะครับคนได้
คนไหมคะ อ่ะโอเคค่ะ
ตัวนี้ผงปรุงรสนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณปลายช้อนหรือ2
ใส่ผงปรุงรส
ช้อนชาครับจากนั้นนะครับก็จะมีเกลือนะครับมีเกลือเนี่ยเพิ่มความเค็มมันเมื่อกี้เนี่ยมันมีเบคอนที่คลิปที่แล้วเนี่ยเขาก็เลยใส่เกลือน้อยเนื่องจากเขามีความเค็มอยู่แล้วนะครับเค็มจากตัวเบคอนแต่ตัวแฮมเนี่ยไม่เค็มเท่าเบคอนนะครับคุณครู
<chuckles> ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อ๋อค่ะต้องปรุงรสเพิ่มนะคะ
นะใช่แต่ตัวมันฝรั่งเนี่ยเป็นราคาที่คือผักขมกับมันฝรั่งปริมาณของมันฝรั่งเนี่ยจะมีปริมาณเยอะกว่าแล้วคราวนี้ราคาถูกกว่า
อืม อืม
เราก็คือใส่ได้เยอะกว่า
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเราทำ ใส่มันฝรั่งลงไปก่อนความร้อนก็จะร้อนช้าใช่ไหมคุณครู
อันนี้เราคนคนได้เลยนะคะ
คนได้เลยครับคนได้เลยความร้อนเขาจะร้อนช้าเขาก็จะทำให้เวลาเราผสมแป้งไปเนี่ยเขาก็จะทำให้สุกช้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม
เดี๋ยวคุณครูจะ ทำส่วนผสมของน้ำปรุงเขาเรียกอะไรแป้งนะครับแป้งที่จะใส่
น้ำแป้ง
นะครับ
ค่ะทำให้
เมื่อกี้เราบอกแล้วเนาะว่าถ้าเราทำราดหน้าเนี่ยเราจะต้องมีอะไรนะครับมีแป้งแล้วก็มีน้ำใช่แป้งมันแต่ในลักษณะของการทำไส้นะครับเราจะใช้
แป้งมันใช่ค่ะ
แป้งอะไรนะครับที่เราบอกไปแป้งกวนไส้
แป้งคนไส้
นะครับเพื่อที่จะ นำให้ไส้ของเราเนี่ยมีความเข้มข้น นะแต่ถ้าทำบ่อยๆนะคุณครูการ แป้งแต่ละอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่มีฉลากติดไม่มีอะไรติดเนี่ยเราสามารถสัมผัสด้วยมือนะครับถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้แป้งลักษณะตัวนี้นะครับถ้าสัมผัสปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความมันๆลื่นๆคล้ายๆกับแป้งมันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ไส้มันฝรั่งแฮม นะครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดนะครับเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดือดก่อน
โอเคค่ะ
จำไม่ได้ไหมครับเพราะว่าถ้าเรามีแป้งกับน้ำเนี่ยก็จะมีความจืดเข้าไปนะครับเราอยากได้เค็มมันนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่
นะตัวไส้เนี่ยนะครับเราสามารถชิมรสดูได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่ตายตัวบางครั้งเนี่ยเราได้มันฝรั่งแบบอมน้ำมากเราลวกเละจนเกินไปเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้จืดได้นะครับตัวนี้ยังเป็นก้อนสวยๆอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันรสชาติได้แล้วนะครับแต่เราแค่คิดว่าเราเมื่อใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความ
อือฮึ แล้วก็ใส่ ค่ะ อือฮึ
เข้มข้นน้อยเราก็เลยเติมไปอีกนิดนึงเทไปหมดเลยค
โอเค แลุ้วคนเลยใช่ไหมคะ
ณครูคนเลยคนเลยนะครับเห็นไหมน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่สักครู่มันจะเหนียวนะครับ
ใช่
การคนคุณครูคนให้ดูนิดนึงครับ
โอเคค่ะ
นะครับ เห็นไหม
อ
คนื
มค่ะ
ลองคนครับลองคน
โอเคค่ะ มันเริ่มจับเป็นก้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณครูก็เลยให้คุณครูคนไงครับ
<laughs>
คนให้นั่นแหละครับก็จะกดคน้ให้มันเข้ากันได้เลยนะ
โอ ได้ใช้แบบว่าแรงของแขน
การทำอาหารมันดีมากตรงที่เราจะได้ออกกำลังกายด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับตัวไส้เนี่ยเห็นไหมพอมีแป้งกวนไส้ลงไปปุ๊บทุกอย่างมันร้อนอยู่แล้วนะครับมันก็สุกเดี๋ยวเราจะมาห่อไส้ขนมปังกันนะครับตัวนี้เสร็จแล้ว
อืม อืม อือฮึ โอเค
นะ ทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการห่อแป้งนะครับถ้าใครอยากชมคลิปนะครับครูปุ๊กก็ต้องนะครับกดติดตามหรือกดที่ตัวไอด้านบนเลยนะครับซ้ายมือนะครับต่อไปนะครับตัวนี้ไซส์ขนาดอยู่ที่40 กรัม
เท่าไหร่คะ40 กรัมอืม
40กรัมที่ชั่งนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัวนี้80 กรัมนะครับคุณครูจะใช้ไซส์นี้นะครับในการห่อไส้มันฝรั่งนะครับมันจะมีเทคนิคพิเศษเล็กน้อยนะครับในการที่เราจะห่อไส้ขั้นแรกเนี่ยครับเราฝึกโดยการทำลูกใหญ่ก่อนนะคุณครู
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมทำไมเย็นคะเนี่ย
นะ การคลึงนะครับอ๋อตัวนี้เป็นขนมปังเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นรูปนะครับถ้าเราเอาส่วนผสมทุกอย่าง
อือฮึ อืม
ที่เราตวงไว้แช่ตู้เย็น
อือฮึ
แล้วเราก็นำผสมลงในเครื่อง
อือฮึ
แล้วเราก็รีบเอามาคลึงลูกแล้วก็เข้าช่องฟรีซเราสามารถนำมาขึ้นรูปได้ตอนไหนก็ได้
อืม เหรอคะ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มคลายตัวนะครับตัวนี้ถ้าขนมปังมันพองแล้วนะครับมันจะทำให้ขึ้นรูปไม่ได้แล้วก็จะทำให้
อือฮึ อืม
ยีสต์มันตาย
อือฮึ
นะครับตัวนี้เราสามารถคลึงได้เลยครับตัวนี้ไม้คลึงนะครับครูปุ๊กนะ
ค่ะ ยังไงคะ
นี่ เราจะใช้ด้านที่เรียบๆลงล่างครับ
ค่ะ
เรียบลงล่าง ครับครึ่งนะครับตัวนี้โก้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้กลมครับให้ใหญ่
ให้ใหญ่และกลมใช่ไหมคะ
ใช่ ให้ใหญ่พอประมาณยังใหญ่ได้อีกครับยังใหญ่ได้อีกนะ
โอ้โห
กดตรงกลางด้วยครับของคุณครูนูนอยู่นะครับตรงนี้นะครับให้มันเสมอกัน อันนี้มาคลึงแป้งขนาดเล็กนี่นะครับนะก็คลึงได้ง่าย แป้งมีความนุ่มนะครับ
เริ่มไม่กลมค่ะ
ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงเวลาเราห่อไส้จะได้ไม่ทะลักทะลวงนะครับใช่
อ๋อค่ะ
ตัวนี้นะครับลูกเขาก็จะไส้ลูกใหญ่นะครับมันจะขึ้นเป็น3เท่านะครับตัวนี้
อืม
โอเค
ได้ไหมคะ
ได้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยบาแบขึ้นแบแบแบ
แบ
แบนะครับแล้วก็ใช้ตัวหนังมือตัวนี้นะครับ
อือฮึ
เนี่ยนะครับล็อกไว้นะครับให้เป็นอยู่ถูกต้องครับถูกต้องเหมือนข้าวโป่งขังข้าวโป่งเนาะใช่ไหม
อือฮึ
นั่นแหละอย่างเงี้ย <laughs> แต่นี้เราใส่ไส้
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไส้นะครับ
ปริมาณยังไงดีคะ
ปริมา ณที่เรา คิดว่าเนี่ยเนาะ โอเคมีดุมๆได้
ได้ไหมคะ นิดนึง
นะครับตัวนี้ถ้าเราขายในราคา ต้นทุน9บาทเราจะขาย
อืม
100% เราก็อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
20 บาท
เราขาย20 บาทได้เราเกินกว่า
ได้ไหมคะ
100% นะครับเราก็สามารถแบบว่าได้กำไรแล้วได้กำไร
อืม
100% จริงๆค้าขายเนี่ยได้กำไร50เกิน 50% ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ทีนี้ถ้าเราขายได้ในราคา20บาทต้นทุนอยู่ที่9บาทเนี่ยเราก็ได้กำไร 100% เลยครับนะตัวนี้เราเวลานั้นเราก็จะห่อนะครับจีบขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
นะก็คือ จากท่านนี้ไปด้านนู้นก็ได้ครับคือทำถ้าคำซาลาเปาเป็นเนี่ยมันก็จะจีบวนๆนะครับคือให้แป้งเนี่ยเขา ชนกันนะครับอย่าให้ไส้ทะลักครับแต่ <laughs> อันนี้เป็นไส้ที่ง่ายมากเลยเพราะว่า
คือตอนนี้เริ่มเริ่ม
นี่
เออ
นะครับ เสร็จเรียบร้อยถ้าเราอยากให้มันเป็นทรงแบบมันฝรั่งหน่อยนะครับ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไส้ไม่ทะลัก
ใช
จับ่อ
ทรืงแบบมันฝรั่งหน่อยเราก็จะยาวๆนะครับตอนนี้พิมพ์เขาแบบว่ามันเป็นทรงกลมเราก็บังคับมันนิดนึงก็นี่เลยเทคนิคพิเศษของคุณครูนะครับ
ม อันนี้คืออะไรคะ
โกโก้ครับผมโกโก้
อืม
นะ จุ่มลงไป
เพื่ออะไรคะอันนี้
จุ่มลงไปคือแป้งมันเปียกก็จะเยอะหน่อยนะครับเพื่ออะไรครับตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ขนมปัง
ขนมปัง
มันฝรั่งเหมือนไหมครับเหมือนมันฝรั่งไหม
อ๋อเราอยากให้แบบว่าเออเป็นขนมปังมันฝ่รั่งเห็นก็รู้เลยว่ามันฝรั่งโอเคค่ะ
ใช ถูกต้อง ถูกต้องนะครับไป นะครับ
โอ้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคะ
ใช่ครับแต่คุกเยอะครับมันน่าจะขม <laughs>
ก็ยังว่าอยู่
แต่ตอนนี้ทรงเขาได้นะครับ แบบว่าเดี๋ยวเขาก็เนี่ยนะครับ
สวยงามเลยทีเดียว
ตอนนี้มือเราเปื้อนอันนี้แล้วเราก็ไม่เป็นไรนะครับ
โกโก้ละ
เดี๋ยวเราจะมาคึงกัน ตัวที่เราจะคือตัดตัวนี้เราจะต้องมีการคึงก่อน แล้วก็คึงได้เลยครับ เพราะว่ายังไงแล้วแป้งมันก็เลอะเป็นมันฝรั่งอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้เราจะทำไซส์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นไซส์เล็กใช่พอกลมแล้วใช่ไหมครับรีดเลยรีดเลย
โอเค อันนี้ไม่ต้องคลุกแล้วมั้งคะ
<laughs> มันทำแล้ว
มันดำได้แล้วค่ะ
มันทำแล้วนะครับ จริงๆเมื่อกี้เป็นสาธิตเราค่อยมาคลุกทีเดียว แต่ว่ามันจะเป็นแบบใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องคลุกโกโก้เยอะเนาะ
อืม
นี่มันสวยนะมันอาจจะสวยก็ได้ครับนี่
สวยนะคะ
อันนี้ใส่ไส้เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับเหมือนขังข้าวโป่งขังข้าวโป่งมันจะได้ไม่เวลา พอเราใส่ไส้ปุ๊บเนี่ยหด <laughs> แต่ตัวนี้เราใส่ไส้ได้เยอะนะครับ เพราะว่ารสชาติไม่จัดมาก บี้ตรงนี้ให้ตายเลยนะครับ บี้ให้กลืนเลย <laughs> แล้วก็เนี่ยนะครับนะ แปะๆหน่อยก็ได้ โอ้รูปๆมัน ใส่ไปเยอะมันก็จะอันนี้เหมือนกันเนาะ
สวยแล้วนะคะ
คุณครูเอาอีกสักลูกหนึ่งตัวนี้นะ
ได้ค่ะ
คุณครูจะดูนะโอ้มีความคล่องแคล่วนะครับแม่บ้านคนนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆก็น่าจะชอบอะไรที่มันเป็นแบบ
ใช่ใช่
create ไอเดียสร้างสรรค์นะครับ ถ้าเราไม่คลุกไอตัวผงโกโก้เนี่ยเราอาจจะคลุกอะไรได้อีกคุณครู
โอวัลตินได้ไหมคะ
โอวัลติน
ใช่ไหม
ความคิดด
มันน่าจะแบบอร่อยเนาะ
ีใช่มันน่าจะดีกว่า แล้วมันไม่ขมเหมือนกับ
ใช
อันนี้ด้วยนะครับเด็กๆน่าจะชอบกว่า
่
ถ้าเด็กๆเนี่ยโกโก้มันก็จะมีแบบว่าสารที่ทำให้แบบว่ากระตุ้นเขาไม่นอนหลับก็เยอะก็
อื
เป็นอันตรายนะครับ
ม
เพราะเด็กเล็กๆคลุกโอวัลตินนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าอยากได้สีเขียวแล้วลูกมันเขียวๆอยู่
ชาเขียวเหรอคะ
ชาเขียวก็น่าจะดีเนาะ
มันจะขมไหมคะชาเขียว
ชาเขียวก็ต้องเป็นแบบว่าชามัทฉะที่เป็นผงๆนะครับ
อ๋อ
มันก็จะได้ แตะหน่อยไหม แตะรูปๆครับ เรียบร้อย
นี่นะคะ
มาโชว์ผลงานนะครับ ตรงนี้ไปก่อน นี่นะครับคือขนมปังมันฝรั่งที่คุณป้อสอนครูปุ๊กแล้วก็ครูปุ๊กก็ต้องไปสอนต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับก็สำเร็จไปแล้ว แล้วก็มันจะต้องรอขึ้นอีก3 ชั่วโมง
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
นึกว่าเข้าเตาอบได้เลยไม
ไม่ได้เลยไม่ได้เล่ยมันต้องพองอีก3 เท่าตัว
อ
ขนมปังเนี่ยืมันจะชิ้นใหญ่มาก
ม
แล้วตัวเนี้ยมันก็ถึงจะว่าเหมาะสมบางครั้งเนี่ยเราขายก้อนละเท่าไหร่35 บาทได้เลยถ้าไซส์ใหญ่นะครับเรายัง
อื ม ทำไมเวลากินนี่หมดเร็วๆนะคะใช่ไหมเวลาทำนี่ยาก
เร็วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า
ค่ะ
ก่อนเข้าเตาอบเนี่ยมันจะพองแล้วมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ ครับเสร็จไปแล้วนะครับขนมปังไส้มันฝรั่งของเรานะครับท่านผู้ชมครับเคยเห็นไหมว่าขนมปังเนี่ยหน้าตาคล้ายกับมันฝรั่งนะครับโดยการทำวิธีอะไรอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับคุณครูคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้เราอาจจะคลุกสีอื่นนะครับการคลุกไปก่อนแล้วมันกลายเป็นแบบว่าหนาเกินไปหรือเราจะคลุกไปก่อนแล้วเราค่อยมารีดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณครูเนี่ยได้ใส่เอาไว้ในคลิปวิดีโอของเรานะครับการสอนคอร์สออนไลน์ครั้งนี้นะครับถือว่าให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นทุกกระบวนการในการถ่ายทำนะครับในเรื่องของไส้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูป้อและครูโป้งนะครับทีมงานขอให้ทุกท่านนะครับกดติดตามและกด Subscribe นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ